สวัสดีค่ะเกตุนภาเขมพัฒม์ลงนะคะชื่อเล่นว่าดาดาค่ะนะคะมีอาชีพนะคะทําธุรกิจส่วนตัวนะคะทํางานแบบหักโหมมากไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะคะนอนดึกตื่นเช้านะคะมีวันหนึ่งเราได้เกิดเหตุการณ์นะคะน็อกเข้าโรงพยาบาลนะคะมีอาการหน้ามืดนะคะตาลายมองไม่เห็นเลยนะคะ ในดานข้าวก็อยู่ๆมันชาขึ้นมาขึ้นซีกแล้วก็ตามาด้วยตาฝ้ามองอะไรไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วน้องคนหนึ่งก็ถามว่าพี่จะเป็นลมไหมเราบอกว่าหน้าไม่รู้จะเป็นอะไรแหละแต่ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยแล้ววินาทีนั้นก็มีมีน้องคนหนึ่งเดินมาเขาก็บอกว่ามียาหมองไหมเขาก็เอายาหมองมาป้ายให้แต่วินาทีนั้นอะ เราจะคิดเลยว่าเราจะเป็นอมาพึกอามาพาดไหมเพราะมันไม่สามารถขยับได้เลยตอนนั้นแล้วอยู่ๆหลังจากมองเม็ดแล้วเนี่ยเราก็ฟุบลงไปกระโต๊ะเลยแล้วน้องคนนั้นก็ไปเรียกรุรษพยาบาลนั้นมามาช่วยนําเข้าโรงพยาบาลนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะโรงพยาบาลแล้วตอนนั้นหมอเขาเข้าไปอยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะห้องฉุกเฉินนั่นเข้าไปปุ๊บหมอวัดความดันได้สองอห้าสิบนะคะ แล้วพยาบาลบอกว่าร้องมาดังๆเลยบอกว่าอุ้ยสอง้ยห้าสิบนี่เส้นต้องแตกแน่เลยหมอเขาบอกว่าเอาให้พยาบาลไปฉีดยาสองสลิงเพื่อแก้วิงเวียนศีรษะถ้าปวดศีรษะอยู่เนี่ยความดันมันจะขึ้นสูงนะแล้วก็เขาก็ไปฉีดยาสองเข็มแล้วมันก็ร้อนไปทั้งตัวเลยร้อนจนวินาทีนั้นเราบอกว่ามันเหมือนวินาทีเฉียดตายอ่ะมันรอดตายมาได้วันเนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะมันแบบถ้าใครไม่อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นแต่พี่ดาดาเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นมันแบบว่าชีวิตมันมันไม่น่ารอดอะค่ะมันไม่น่ารอดเลยแต่เรารอดมาได้วันนี้เราควรจะทําชีวิตเราให้ดีขึ้นดูแลดีขึ้นเพราะตลอดเวลาที่เราผ่านมาเราไม่ดูแลดูแลตัวเองเลยกลับมาดูแลตัวเองดีขึ้นว่าจะพักผ่อนนอนนะคะอาหารการกินนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เซฟตัวเองมากขึ้นนะคะที่สําคัญเลยนะคะปัจจุบันนี้ให้ดูแลตัวเองก็คือจากสารอาหารนะคะพพิตินนะคะที่ดูแลเราทุกวันนี้ทุกอย่างแฮปปี้หมดเลยค่ะทุกวันนี้นะคะจากสารอาหารพอดิตินค่ะ